เรื่องนี้มันหลาย aspect มาก มันขึ้นอยู่กับคนจริงๆนั่นแหละ จริงๆมันมีคนเคยบอกว่าแบบสิ่งที่มัน สะท้อนเป็นตัวเราอะ ในแต่ละช่วงเวลามันก็ต่างกันนะ หนึ่งคือ เพื่อนที่คบ สองคือ หนังสือที่อ่าน สามคือหนังที่ดู แล้วก็อย่างเคสเพื่อนที่คบเนี่ยคำว่าเพื่อนนี่ไม่ใช่คน ที่อายุเท่ากันนะหมายถึงว่าคนรอบๆตัวเรามันอาจจะนับพ่อแม่เป็นเพื่อนหรือ เป็นพี่น้องหรือเป็นเพื่อนสนิทหรืออะไรก็ได้แบบห้าคนรอบตัวเราที่เราสนิทที่สุดอะสามารถ reflect กลับมาที่ตัวเราได้
ใช้คำนี้ป่ะครับพี่จูเนียร์เหมือนเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของห้าคนที่เราสนิทที่สุด
อะไรทำนองนั้นซึ่งอันนี้มันก็เป็นทฤษฎีเนาะแต่จริงๆแล้วอะ
เออ
เราว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ สุดท้ายแล้วอะตัวเรามันเขาเรียกว่ามันคือความกลมกล่อม ที่เราอะ
อืม
ตกผลึกจากทุกๆอย่างรอบตัวเราแล้วจนเป็นเราในวันเนี้ย มันคือทั้งการเติบโต ครอบครัวไม่ว่าจะอบอุ่นหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเรื่องเนี้ยมันคือเขาเรียกภูมิคุ้มกันของแต่ละคน บางคนอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์
อืม
บางคนอยู่ในครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้การันตีว่าคนคนนั้นเกิดมาจะเป็นคนที่ ดีหรือไม่ดี เนาะ
อืม
มันอยู่ที่นอกเหนือจากสิ่งที่เขาเจอในวัยเด็กแล้วอะ แล้วเขาไปเจอประสบการณ์อะไรอีกแล้วกลับมา reflect จนสุดท้ายอะมันกลมกล่อมจนเป็นเขาในตอนนั้น
แต่ในความรู้สึกพี่บอยอ่ะมันเริ่มต้นจากตัวเราเองอะอยากให้เราเป็นยังไงเว้ย แล้วสุดท้ายเราถึงจะเลือกคบคน
ๆอืมใช่
ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองรักดีใช้คำเนี้ยรักดีอ่ะ
อืม อืม
เราก็จะ ห้อมล้อมด้วยคนที่ดีเราก็ไม่คบไง
อืม
เออเพราะฉะนั้นสุดท้ายเพราะว่าเมื่อกี้ที่จูเนียร์พูดอะพี่บอยก็นั่งคิดว่าแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่กลายเป็นว่าเราเลือกทางแยกที่มันดีว่ะ
อืม อืม
เข้าใจปะเพราะว่าอย่างเพชรหรืออย่างทุกคนอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าอะไรคือทางเลือกที่แบบเพราะว่ามีสองแยกอะ
อืม อืม
เอออะไรคือทางเลือกเพราะอย่างจูเนียร์พูดว่าห้าคนแล้วทำไมเราถึงเลือกห้าคนนี้อะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าแล้วเราเป็นคนรักดีหรือเปล่า
อืม
เราอยากให้เราจบยังไงในชีวิตเราแล้วเพราะสุดท้ายแล้วเราจะเลือกในทางที่แม่งตอบโจทย์ชีวิตที่สุด
อืม
เออเพราะถ้าเกิดย้อนกลับมาพี่ว่า สุดท้ายแม่งมองปลายทางก่อนว่ามึงอยากเป็นคนแบบไหนระหว่างทาง มันคือ ประมาณ